สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็ง VIP กันอีกแล้วนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 2568 ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ เป็นที่ปลอดภัย และมีโปรโมชั่นเด็ดๆเยอะแยะมากมาย ใครสนใจอยากร่วมสนุกก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเชียร์ฟุตบอลที่ LINE แอดส่วนตัวนะครับที่ @arontin วิเคราะห์บอลวันนี้ผมก็จะคัดทีเด็ดบอลเต็ง VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่ 1 คู่ด้วยกันนะครับ จะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะเป็นคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซพบกับทีมเยือนสเปอร์นะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่ง เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนะครับ ปัจจุบันจะอยู่อันดับ 8 ของตาราง ฟอร์ม 6 นัดล่าสุดฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ มีชนะ 2 เสมอ 1 และก็มีแพ้ 3 เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนะครับไม่ชนะใครนะครับมา 4 นัดติดต่อกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์นะครับปัจจุบันจะอยู่อันดับ 14 ของตาราง ฟอร์ม 6 นัดล่าสุดฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ มีชนะ 2 เสมอ 1 และก็มีแพ้ 3 เหมือนกันเลย สถิติการพบกันในคู่นี้นะครับ 6 นัดล่าสุดที่พบกันคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านเนี่ยมีชนะ 2 ส่วนสเปอร์ทีมเยือนเนี่ยมีชนะ 4 นะครับ สเปอร์เนี่ยจะชนะเยอะกว่า แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง 2 นัดเนี่ยเป็นคริสตัลพาเลซนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับฤดูกาลที่แล้วเก็บชัยได้ทั้งแบบเหย้าและเยือนเลยนะครับ ซึ่งนัดนี้จะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งที่บ้านของคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซนะครับภาพรวมฤดูกาลนี้ดูดีกว่าสเปอร์ แต่ว่าเล่นในบ้านเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเตะในบ้านไปแล้วทั้งหมด 8 นัดนะครับมีชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิง 9 เสีย 10 นะครับแต่เล่นเกมเยือนทำผลงานได้ดีมากเลยนะครับส่วนสเปอร์เองนะครับก็เล่นในบ้านได้ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแต่เล่นเกมเยือนเนี่ยพอใช้ได้เตะเกมเยือนไปทั้งหมด 8 นัดมีชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิง 15 เสีย 12 ยิงเยอะกว่าเสีย ถ้าเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับก็ค่อนข้างสูสีกัน จากภาพรวมฤดูกาลนี้คริสตัลพาเลซเนี่ยจะดูดีกว่าสเปอร์นะครับคริสตัลพาเลซถึงแม้ว่าจะไม่ชนะใครในบ้านนะครับมา 4 นัดติดต่อกันแต่ว่าสเปอร์เนี่ยหนักเลยนะครับในเรื่องของการเล่นเกมเยือนล่าสุด ไม่ชนะใครในการเล่นเกมเยือนมา 5 นัดติดนะครับ สภาพความพร้อมของทีมนะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยขาดอยู่นิดหน่อยนะครับในเรื่องของตัวเจ็บหลักๆจริงๆนะครับก็จะมีชิคดูคูเล่แล้วก็ไดจิคามาดะรวมไปถึงดานิเอลมูยอสนะครับแล้วก็เช็คความฟิตนะครับของแม็กซองลาคัวเท่านั้นเองนะครับแต่ทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์เนี่ยเจ็บเยอะเลยนะครับตัวหลักๆทั้งนั้นเลย อย่างเช่นเจมส์แมดดิสันเดยันคูลูเชสกี้โซลันกี้อีบิซูมากับแป๊บซาเนี่ยก็ไปช่วยทีมชาตินะครับรวมไปถึงอูโดกี้กองหลังตัวหลักเนี่ยก็เจ็บอยู่สเปอร์ทีมเยือนเนี่ยขาดค่อนข้างเยอะกว่านะครับถ้าเมื่อเทียบกันแล้วเจ้าบ้านดูฟูกว่าได้เปรียบในบ้านฤดูกาลที่แล้วทำผลงานได้ดีกว่า เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซดูน่าเชียร์มากกว่านะครับดูดีกว่านิดหน่อย ซึ่งราคานะครับก็จะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนะครับที่เป็นต่อกว่าปัจจุบันจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอเป็นน้ำคูณ2นะครับน้ำเต็มอยู่ มันจะมีราคาทางเลือกให้เชียร์นะครับเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซต่อที่ราคาเสมอนะครับเป็นน้ำบวก10อยู่ที่ 1.7 กว่าๆนะครับ ซึ่งราคาเสมอเนี่ยเป็นราคาที่น่าเชียร์ผมว่าค่อนข้างสูสีกันนะครับสำหรับคู่นี้คริสตัลพาเลซไม่น่าแพ้คาบ้าน และก็มีโอกาสชนะมากกว่าด้วยนะครับจัดไปครับทีเด็ดบอลเต็ง VIP ในวันนี้นะครับเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซไปได้เลยที่ราคาเสมอนะครับถ้าทันนะครับแต่ถ้าไม่ทันแล้วนะครับก็กัดฟันต่อที่ราคาปอไปได้เลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์บอลเต็ง VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่ 1 คู่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านส่วนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่เป็นที่ปลอดภัยและมีโปรโมชั่นเด็ดๆเยอะแยะมากมายใครสนใจอยากร่วมสนุกสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับในเรื่องของการเชียร์ฟุตบอลที่ LINE แอดส่วนตัวนะครับที่ @arontin สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยรวยเฮงเฮงทุกท่านนะครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ